Retro Rides Review คือช่องที่นำเสนอรีวิวรถคลาสสิกและรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ยอดนิยมในปี 2025 อย่าง Honda Grom หรือที่รู้จักกันในชื่อ MSX 125 รถมินิไบค์คันนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่วัยรุ่นและผู้ที่ชื่นชอบรถขนาดกระทัดรัดเพราะดีไซน์ที่โดดเด่นและสมรรถนะที่เกินตัว ในรุ่นปี 2025 Honda Grom ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์และเทคโนโลยี ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสตรีทไบค์ขนาดเล็กแต่เพิ่มความดุดันด้วยไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่และบอดี้ที่ดูแข็งแรงทันสมัยมากขึ้น ความสูงของเบาะอยู่ที่ประมาณ 761 มิลลิเมตรทำให้เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะมือใหม่หรือผู้ที่ต้องการความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง เครื่องยนต์ของ Grom รุ่นใหม่ยังคงเป็นขนาด 124 ซีซี แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศ แต่มีการปรับปรุงกลไกภายในให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้น ประหยัดน้ำมันและให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ระบบเกียร์แบบ 5 สปีดช่วยให้การขับขี่สนุกมากขึ้น และตอบสนองได้ดีในทุกช่วงความเร็ว เฟรมของรถเป็นแบบ backbone frame ที่แข็งแรงและน้ำหนักเบาระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับและโช้คเดี่ยวด้านหลังให้ความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ดีทำให้มั่นใจได้เมื่อต้องเข้าโค้งหรือขับบนถนนขรุขระ ระบบเบรกแบบดิสหน้าและหลังช่วยให้การเบรกมั่นใจและแม่นยำมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ Honda Grom คือความสามารถในการปรับแต่งรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เจ้าของสามารถเปลี่ยนแปลงหรือแต่งรถได้ตามสไตล์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียล้อไฟหรือชุดสีต่างๆ ซึ่งกลายเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งในกลุ่มผู้ขับขี่ Grom ทั่วโลก ด้านเทคโนโลยี Grom 2025 มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว ระยะทางรอบเครื่องยนต์และไฟเตือนต่างๆ อีกทั้งยังมีพอร์ต USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยรวมแล้ว Honda Grom 2025 เป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่น่าสนใจมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสนุก คล่องตัวและประหยัดในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะใช้เป็นพาหนะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน หรือเป็นของเล่นสำหรับสายแต่งรถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบนี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่ๆ หรือรถคลาสสิกหายากจากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Retro Rides Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจจากเราในตอนต่อไป